สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เอกนัฏลุยรื้ออ้อยทั้งระบบแก้ไขทั้งเกษตรกรและก็โรงงานน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับนายเอกนัฏ พร้อมพันธ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ถึงประเด็นร้อนเลยนะคะสำหรับมาตรการแก้ไขปัญหาการเผาอ้อย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งนายเอกนัฏย้ำความสำเร็จ ผลนะคะ ในการลดปริมาณอ้อย เผาเข้าสู่โรงงานได้เหลือเพียง 9% ถือว่าต่ำสุดในประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งเงินช่วยเหลือมีแน่นอนต้องรอครม.ในการประชุมครม.หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเสนอมาตรการช่วยเหลืออ้อยสดนะคะ และการลดการเผาอ้อยไฟไหม้เพื่อที่จะช่วยการ เกิดฝุ่น PM 2.5 นะคะ รวมถึงการรับซื้อใบอ้อยที่เราเคยประกาศไว้นะคะ ว่าจะเสนอของงบประมาณจากรัฐบาล 7,000 ล้านบาท แต่เรื่องก็ยังรอบรรจุในวาระครม.ค่ะ ซึ่งหลายคนก็กังวลว่าโรงงานน้ำตาลจะปิดหีบแล้วนะคะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แล้วเงินช่วยเหลือนะคะ ที่จะนำมาช่วยเหลือจะทันหรือไม่ ก็ต้องมองว่า ต่อไปต่อให้ปิดหีบนะคะ เราก็ยังช่วยเหลือได้อยู่ดี เพราะปกติเงินช่วยเหลือมันอาจจะหลังเปิดหีบ เพราะมันต้องรอคำนวณก่อนค่ะ ความตั้งใจก็คือเราอยากประกาศก่อนเปิดหีบ แต่เวลาช่วยจริงนะคะ ก็คือเราจะช่วยหลังปิดหีบนั่นเองค่ะ ค่อยเอาตัวเลขมากางกันนะคะว่าใครตัดสดใครเผามาตอนที่ผมเสนอไป ผมสั่งการให้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และเลขาสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ประกาศให้ทุกคนรู้เลยว่าเราช่วยเหลือแน่ ทั้งในส่วนของเป็นอ้อยสดและก็ เรื่องของการรับซื้อใบรวมไปเสนอกันเลยนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราจะแยกแค่อ้อยสดอ้อยเผา สิ่งที่เราต้องเห็นคือการส่งอ้อยสด 100% ไม่ใช่ชาวไร่อ้อยส่งอ้อยสด 80% เผา 20% แบ่งๆ ส่งมาเข้าโรงงานแบบนี้ไม่ได้นะคะ กฎโรงงานรับตัดอ้อยสด 60 บาทต่อตัน ส่วนประเด็นที่ว่าโรงงานน้ำตาลนะคะ ติดล็อกของกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องมาตรการภาษีที่ได้จาก สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน คือ BOI นะคะ มาเป็นเงินทุน ซื้อเครื่องจักรนั้นจะต้องพูดให้หมดนะคะ เพราะในความเป็นจริงก็คือไม่ได้ติดที่เรา เราต้องแยกก่อนว่าเรื่องเผาอ้อยนะคะ เราทำอยู่2เรื่องก็คือความเข้มงวดในการใช้กฎหมาย เราตกลงกันว่าโรงงานน้ำตาลจะต้องไม่รับอ้อยเผา สัดส่วนเกิน 25% ต่อวันไม่ใช่ 0% ด้วยความที่เราเข้มงวดมาตลอดล่าสุดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ปริมาณการรับอ้อยเผามีสัดส่วนเหลือเพียง 9% เท่านั้น ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ส่วนที่ 2 เราต้องสร้างแรงจูงใจ ทำยังไงให้ใบอ้อยมีมูลค่า แทนที่จะไปเผาก่อนแล้วค่อยตัดนะคะ มันต้องตัดใบแล้วรวบรวมส่งโรงงานน้ำตาลก่อนที่จะตัดอ้อยนะคะ เพื่อจะเอาใบไปผสมกับกากอ้อยแล้วไปผลิตเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะมันต้องกำหนดเรื่องของกฎเกณฑ์หรือว่าการรับซื้อไฟฟ้าในราคาที่เหมาะสมและพวกอุปกรณ์ที่จะตัดใบรวมถึงอุปกรณ์ที่ตัดอ้อยสดที่มีทั้งขนาดเล็กกลางนะคะ ซึ่งเดิมได้รับการส่งเสริมจาก BOI อยู่แล้วปัญหาก็คือ ของเดิมติดตรงที่ว่าต้องผ่านทางสมาคมชาวไร่อ้อยแล้วค่อยได้รับสิทธิ์ในการขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจริงๆ ถ้าจะทำให้ดีครบวงจรมันควรต้องมีการสนับสนุนผ่านโรงงานน้ำตาลด้วยค่ะ อันนี้นายเอกนัฏก็ได้กล่าวไว้นะคะ